กดหัวใจให้ใคร <laughs> เชื่อหวึ่งนะคะทุกคนเชื่อหวึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่ตุ้ยก็หัวเราะมานะ <laughs> พูดถูกใช่ไหมพูดถูกใช่ไหม <laughs> เจ้าบอกว่าไปเต้นข้อยเลยเหงา <laughs> สิไปเต้นจั่งใดแนวคนบ่สบายเนาะแนวคนบ่สะดะแนวคนบ่สบายสิให้ไปเต้น โอ๊ย มันก็สิบ่ลงทางหงาย มันสิบ่หงายปางง่างซะบ่ <laughs> มันสิบ่หงายปางง่างซะบ่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ54 love นะคะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่คนที่เติม love ให้นะคะ แต่แบบไม่ได้โชว์หน้า แต่ไม่ได้โชว์ชื่อนะคะ แต่รู้ว่าเป็นใคร ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่สมิลาภาพันธ์นะคะ ขอบคุณเจ้าพ่อเกาะร้อยเกาะนะคะ ที่เข้ามาเติมเต็มกำลังใจให้หวึ่ง BK Channel ว้ายนะคะว่าแล้วไง <laughs> ห้ามนะคะ ห้ามเด้อห้ามเด้อห้ามเอาโทรศัพท์ของแฟนไปติดต่อ ไปติดตามใครนะ เดี๋ยวคุณจะเจอนะ เจอสากข้าวเบือนะคะทุกคน เดี๋ยวสากข้าวเบือสากข้าวเบือลอยนะคะทุกคนวิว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  <laughs> เออพี่มานัสนะ เป็นแฟนกันนะ <laughs> สู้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  <laughs> พี่มนัสบอกว่าเป็นแฟนกันนะต้องสู้เลยต้องสู้ใช่ไหมเออพี่มนัสนี่ไปบ้านไหนนี่โอ๊ยแอบดูคอมเมนต์นี่ค่ะสวัสดีค่ะที่รัก <laughs> โอ๊ยเจ้าก็ได้ละอืมดีครับท่านตุ้ยนะคะจากพี่จีจีนะคะเอออย่ากลัวพี่มนัสนะเวลาไปคอมเมนต์บ้านไหนนี่ไม่ใช่ว่าเออการขึ้นไลฟ์สดนะไม่ใช่ว่า คนที่เราเข้าไปแอบนะเราไม่ได้แบบลงไปทักใครนะแต่เราก็จะดูนะคะเราก็จะดูว่าเออใครพูดอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เหมือนพี่มนัสนี่โอ้ตายเลย <laughs> คงจะแบบมีการวางแผนใช่ไหมพี่มนัสว่าต้องจะพูดยังไงใช่ไหม <laughs> เออ หวึ่งไม่มีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 61 love like ตอนนี้นะคะ ที่กดให้หวึ่ง BK Channel นะคะ ถ้าเหนื่อยนิ้วมือก็หยุดได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ 7 ท่าน และก็ 61 เลิฟนะคะทุกคน <laughs> ให้สงสัยอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้านะคะ พี่จีจีเดี๋ยววึงค่อยแบบออกไปเที่ยวเนาะออกไปเที่ยวแล้วก็ออกไปเป็นหางเครื่องให้บ้านพี่ๆนะคะ สร้างสีสันให้นะ เพราะว่าอาทิตย์นี้หวึงก็รู้สึกว่าสุขภาพก็มาเหมือนเดิมนะ แต่จะติดงานนิดหนึ่งนะ เพราะว่าท้ายอาทิตย์บึงจะต้องเข้าอบรมนะคะ เข้าอบรมออนไลน์นะคะ แล้วก็มีสอบเสังนิดๆเนาะ มีสอบเสังนิดๆ แล้วก็เข้าออนไลน์ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะท้ายอาทิตย์นะคะ ก็คงไม่ได้ไปบ้านไหนอยู่จนดึกนะคะ <laughs> หลังจากอาทิตย์นี้ไปนะคะก็คงจะเงียบหายไปนะคะ หลังที่แบบที่เราเรียนเนาะอยู่ต่างประเทศจะมีการเรียนนะคะทุกคนถึงเราจะทำงานแต่ว่าก็จะมีการอบรมหรือว่าอบรมในสิ่งที่เราแบบอยากจะรู้เนาะว่าถ้าตรงไหนเราบกพร่องเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็จะมีการอบรมให้เราเนาะว่าเราอยากจะอบรมทางด้านไหนเนาะแล้วก็ทางที่ทำงานก็จะมีการใช้จ่ายตรงนั้นให้เรานะคะทุกคนนี่คือ <laughs> อยู่ของตัวเราดีแล้วเธอนะคะจากพี่จีจีนะคะ ดีครับท่านตุ้